สวัสดีครับ วิถีควาญชราครับ วิถีควาญชรามา มาทำบุญที่ จังหวัดมหาสารคามครับ จังหวัดมหาสารคามเป็นเป็นบุญ เป็นบุญข้าวสารพี่น้องเป็นบุญข้าวสาร เป็นบุญข้าวสารที่มา ทำบุญน้ำทำเพิ่น เข้ากับบริได้บริจาคข้าวสาร ได้บริจาคข้าวสาร น้ำเพิ่นหากระสอบ เขาก็ได้บริจาคข้าวสารหากระสอบมาทำบุญน้ำเพิ่นเพิ่นกำลังเตรียมงานพี่น้อง มืออื่นเป็นมือโฮมครับเป็นมืออื่นเป็นมือโฮม หรือวันรวมนั่นแหละ อื่นเป็นวันรวม อื่นเป็นวันรวม สถานที่ครับสถานที่ สถานที่อันนี้เก้าอี้ว่าไว้ถ้ารับแขก แต่ยังมาท่านพ่อพี่น้องยังมาท่านพ่อ ไปรับแขก ทำบุญข้าวสารสิได้ร่ำรวยมหาศาล ผู้ใดมีจิตเมตตาเสียสละเวลา ในมาทำบุญในครั้งนี้ จะได้อยู่เย็นเป็นสุขสิได้ร่ำรวยมหาศาลทำบุญข้าวสารสมคำเขา เพิ่นซาเพิ่นลือ จะได้ร่ำรวยมหาศาล จะได้เบิดทุกข์เบิดโศกเบิดโรคภัยเบิดภัย อันนี้คือเจ้าภาพใหญ่ครับนี่ เจ้าภาพใหญ่ ท่านประธานเนตร นี่นี่คือคนหนึ่ง ประธานใหญ่ครับ คุณ คุณหยังก่อ คุณอำพร <laughs> อ๋อ นี่ก็มีแต่พี่น้องบองประโอนหลายคน คุณจันมาจากมาจากสายคุณจัน
มาจากโคราช
มาจากโคราชครับมาจากโคราช
เอาต้นไม้มาลง มาประดับไหม
อืม เพื่อเสริงสางคุณแหละ คนกำลังร่วมรวบรวมข้าวสารพี่น้องกำลังรวบรวบรวมข้าวสารกัน กองใหญ่มหาศาลคือกันครับ กองใหญ่มหาศาล สมสมบูรณ์เป็นสมสมซื้อเป็นบุญข้าวสารอยู่ครับ กองใหญ่ยาวเลย อ่าถามวังสองสามมือผ่านมาเพิ่นว่าได้แล้ว ได้แล้วหาตันเพิ่นว่า สำหรับข้าวสาร สำนักปฏิบัติธรรม หรือที่พัก ของ พระครูวินัยทร พระครูวินัยทรเพิ่นสิมา มาทำบุญทุกปีครับบุญข้าวสาร จะมีพ่อแม่พี่น้อง อุบาสกอุบาสิกา แถว อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคาม มารวบรวมกันทำบุญบ้านยานางเมืองทองครับบ้านยานางเมืองทอง บ้านยานางเมืองทองบ้านยานางกับบ้านเมืองทอง แต่ก่อนเป็นหมู่บ้านเดียวกันครับเป็นหมู่บ้านเดียวกันบัดนี้เลยมาแยก บ้านยานางออกเป็นยาอายานางเมืองทอง หมู่ที่ หมู่ที่สองเป็นบ้านยานางหมู่ที่ หมู่ที่สิบแปดคือว่าอะไรเนี่ยล่ะ เป็นบ้านเป็นบ้านเมืองทองครับ ทำบุญข้าวสารครับข้าวสารลำ ผู้ใดได้ทำบุญข้าวสารสิได้ร่ำรวยมหาศาลเลยครับเอาไปกิน ในศาสนาเพิ่นว่าเพิ่นว่าคันได้ข้าวสารไปหลายก็สิอายุมั่นขวัญยืน หลายหลายปีหมื่นหมื่นปี คือเพิ่นว่า เขาว่ามันของ ธรรมดาคน น้อยนักน้อยหนาเพิ่นบ่ได้โฆษณาบ่ได้ ประกาศข่าวบอก พี่น้อง แต่ว่าถ้าบุญวาสนามี เพิ่นสิได้ฮู้เอง เพิ่นสิได้เอาข้าวสารมารวบรวมกัน จะได้เอาข้าวสารมารวบรวมกันพ่อได้ อ่า เอาไป เอาไปถวายวัดต่างๆที่อยู่ที่อยู่แถวภูเขาภาคเหนือ ภาคเหนือ บ่ถวายแต่วัดถวายตาม หมู่บ้านใดที่มีที่มีคน คนยากคนจนพี่น้องมีคนยากคนจนหลายๆ ข้าวสารส่วนนี้ก็สิไปถึงพุ่นละภาคเหนือ ส่วนมากสิไปภาคเหนือพี่น้องส่วนไปมากสิไปภาคเหนือ ไปเทิงเขาเทิงดอยเทิง ทั้งพุ่นละ ไกลๆจักหน่อย ลังมองกับเป็นร้อยโลพันโล โอ้ร้อยโลบ่มีหรอกพี่น้องมีแต่ ระดับหลายร้อยโลถึงพัน ถึงสองพันโล อันทางเดินครับ
ใส่เยอะจอยใส่นะ ออกไปว่า
ทางเดินไปก็ไปหลายคน มีรถซึ่งถ้าถวายเสร็จมืออื่นเป็นวันเป็นวันโฮร่วมร่วมงาน มือเป็นวันโฮมพี่น้อง มืออื่นเพิ่นสิโฮม สำเร็จรับคลิปนี้ขอจบสำเร็จแล้วครับสวัสดีครับ